Hola Universo Hola สมุทรสงคราม Soy ปรางอัชราคำสด Contento de venir สมุทรสงครามไทแลนเดีย EP นี้นะคะเปิดตัวกันมาแบบใหม่แบบสับด้วยภาษาสเปนเลยนะคะ ซึ่งพูดผิดพูดถูกก็ไม่รู้ค่ะ ถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ใครที่รู้ภาษาสเปนก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ ที่เราเปิดตัวกันแบบภาษาสเปนแบบนี้ก็เพราะว่าเราอยากจะเป็นแบบแอนโทเนียนะคะ ไปเป็นนางงามจักรวาลค่ะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนั้นเราเป็นได้แค่ นางงามจักรยานไปก่อนแล้วกันนะคะ ขอทักทายคุณผู้ชมอีกรอบแบบเป็นภาษาไทยกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ปรางนะคะ อัชราคำสดนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการจากกองเผยแพร่และประชาสัมพันธ์สำนักงานปลัดกระทรวงแรงงานค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ MOL Variety หลากหลายสาระดีจากกระทรวงแรงงาน EP ที่ 6 ค่ะ ใครที่ฟังภาษาสเปนออกหรือว่าอ่านซับทันเนี่ยเมื่อกี้ก็น่าจะพอเห็นแล้วว่า EP นี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ซึ่งเห็นว่าข้างหลังเนี่ยเป็นป่าเป็นสวนแบบนี้ นี่เราจะมาปลูกผักแบบตอนที่ไปบริษัทโนเบิลกันอีกหรือเปล่า เอ๊ะ หรือว่าปรางจะแอบอู้งานหนีมาเที่ยวพักผ่อนกันคะ หรือล้ำกว่านั้น หรือปางจะแอบมาซื้อที่เพื่อเปิดกิจการใหม่กันนะเราก็มโนกันไปเรื่อยนะคะ เพื่อไม่ให้คุณผู้ชมต้องสงสัยนาน เดี๋ยวนางงามจักรยานจะขออาสาพาไปดูเองนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเรามาทำอะไรกันแน่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอตัวขึ้นจักรยานก่อนนะคะ ขาเราก็ไม่ค่อยจะถึงเท่าไหร่นะคะ โอ้ยโอ้ยทุลักทุเลเหลือเกิน นางงามจักรวาลก็ไม่รอด นางงามจักรยานก็ไม่รอดอีกนะคะเนี่ย ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านริมคลองโฮมสเตย์ค่ะ หรือว่ากลุ่มวิสาหกิจบ้านริมคลองโฮมสเตย์นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านปรกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ เขาเป็นกลุ่มวิสาหกิจที่เริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2547 แล้วนะคะ เปิดให้บริการที่พักในรูปแบบของโฮมสเตย์ค่ะ ที่ให้ผู้มาเข้าพักเนี่ยได้สัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็วิถีชีวิตของชาวจังหวัดสมุทรสงคราม ในบรรยากาศริมสองฝั่งคลองเลยนะคะ อีกทั้งเขายังอนุรักษ์แล้วก็ส่งเสริมดูแลรักษาธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ซึ่งบรรยากาศคือดีมากๆค่ะ ลมเย็นมากๆเลยนะคะ สมกับที่เขาได้รับรางวัลมาตรฐานโฮมสเตย์รางวัลอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วเขาก็ยังถูกจัดอันดับให้เป็น1ใน 20 โฮมสเตย์สร้างสรรค์โดยนิตยสาร Creative Tourist ค่ะยังไม่หมดแค่นี้ เขายังเป็นหนึ่งในชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วยนะคะ ใครที่อยากมาพักที่นี่เนี่ยแน่นอนว่าจะได้สัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติแน่นอน อีกทั้งยังได้ความรู้ได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านจังหวัดสมุทรสงคราม แล้วก็ได้ประสบการณ์ไปแน่นๆแน่นอนค่ะ เรียกได้ว่ามาที่นี่ที่เดียวครบจบที่บ้านริมคลองโฮมสเตย์เลยนะคะอ่ะฟังมาขนาดนี้คิดว่าหลายๆคนน่าจะอยากรู้แล้วว่าแล้วข้างในเนี่ยเขามีอะไรบ้าง เดี๋ยวนางงามจักรยานจะขอพาเข้าไปชมเองค่ะ ตามมาเลย ขออนุญาตจอดน้องจักรยานไว้ตรงนี้ก่อนนะลูก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ ว่าเขามีอะไรบ้างค่ะ อุ๊ยแอบเห็นว่ามีคนนั่งรอเราอยู่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือคุณป้าเล็กนะคะ อยากสอบถามนิดนึงค่ะว่าจุดเริ่มต้นความเป็นมาเนี่ยทำไมอยู่ๆถึงได้คิดที่จะก่อตั้งบ้านริมคลองโฮมสเตย์ขึ้นมาคะ
เมื่อก่อนวัยรุ่นไปอยู่กรุงเทพประมาณเกือบ 30 ปี กรุงเทพเขาพัฒนาและเติบโตเร็ว แต่ทีเนี้ยเราอะอยากกลับบ้านนะว่างั้นเถอะเพราะว่าที่สวนเนี่ยไม่มีคนดูแล
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้พอดีเราไปเห็นทีวีเขาออกรายการโฮมสเตย์ไปพงพางค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราอยากกลับบ้านมาทำโฮมสเตย์ทำเล็กๆใช
อ๋อเริ่มจากเล็กๆก่อนนะคะ
่ ก็ใช้เศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะ ความที่เรารักพื้นถิ่นเรารักธรรมชาติ เราก็เลยทำกลุ่มโฮมสเตย์ทางกระทรวงเกษตรเข้ามาจัดตั้งกลุ่มท่องเที่ยวเชิงเกษตร ต่อมาททท.ค่ะทำให้เรายิ่งเติบโต เราก็เลยขยับขยายให้เป็นศูนย์เรียนรู้ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์
เริ่มต้นจากจุดเล็กๆแล้วก็ค่อยๆขยายขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งก็มีหลายหน่วยงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะคะ
ใช
แล้วอย่างนี้ในส่วนของกระทรวงแรงงานเองเนี่ยได้เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนอย่างไรบ้างคะ
่ อ๋อกระทรวงแรงงานก็มาดูนะคะว่าทางเราเนี่ยมีแรงงานแบบไหนมาช่วยแนะนำดูแล ความปลอดภัยของคนงานค่อนข้างสูงอายุ
อา
แล้วก็เป็นแม่บ้านทำครัวต้อนรับให้แก่นักท่องเที่ยว
อืม
ส่วนวิทยากรก็จะมีมาเฉพาะที่มีงาน เขาจะมีอาชีพหลัก บางคนเป็นเกษตรกร การทำมัดย้อมหรือว่าทำขนมขาย เราก็เชิญวิทยากรเหล่านี้ค่ะ เข้ามาสาธิตให้กับนักท่องเที่ยวเป็นครั้งครา
ค่ะ
ก็สามารถที่จะทำให้ชุมชนของเราเนี่ยค่ะอยู่ได้แล้วก็เข้มแข็ง
ค่ะ อืม
อาชีพหลักของกลุ่มเราก็คือการทำน้ำตาลมะพร้าว ซึ่งกิจกรรมของเราเนี่ยก็คือกิจกรรมเกี่ยวกับมะพร้าวทั้งหมด แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์มะพร้าวที่อยากจะบอกเล่าให้คนรุ่นใหม่ที่ไม่รู้จักได้เรียนรู้ จะมีการระดมหุ้นนะคะในการทำงานตรงนี้
อืม อยู่กันแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ มีการรวมกลุ่มของชาวบ้านเอาสิ่งที่ตัวเองถนัดตัวเองมีความรู้อยู่แล้วมารวมกลุ่มแล้วก็สร้างรายได้ให้ตัวเองนะคะแล้วก็ไม่เหงาด้วยใช่ไหมคะอืม
ไม่เหงาด้วยได้ออกกำลังกาย ได้ดูแลนักท่องเที่ยว ก็ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีทั้งสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพใจ
ค่ะ อืม
ในวันที่ 22 ถึง 24 เดือนธันวานี้นะคะ เราได้จัดนิทรรศการ
ค่ะ
มะพร้าวและวิถีชีวิตพื้นถิ่นนะคะ ก็อยากให้หลายๆคนเข้ามาสัมผัสแล้วก็ได้มารู้จักและก็เรียนรู้ว่ามะพร้าวน่ะหนึ่งต้นเขามีอะไรให้เราได้รู้จักบ้าง
อ๋อ ค่ะ อืม ก็ถือโอกาสนี้เป็นการเชิญชวนด้วยเลยนะคะใครที่สนใจแล้วก็พอจะมีเวลาว่างก็มาเที่ยวชมกันได้นะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาต้อนรับทุกคนจริงๆแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะแล้วทุกคนที่นี่เราทำงานกันด้วยหัวใจ เงินทองเนี่ยมันจะตามมาทีหลังนะคะเพื่อจังหวัดเราหมู่บ้านของเรา
อืม ขออนุญาตนำเอาแนวคิดนี้ไปปรับใช้กับงานของหนูด้วยนะคะ การที่ทำงานที่เรารักทำอย่างมีความสุขเนี่ยสุดท้ายเราก็จะทำงานออกมาได้ดีแล้วรายได้ที่ดีเนี่ยก็จะตามมาเองนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
พอรายได้ดีก็ยิ่งส่งเสริมให้เรามีความสุขแล้วก็ยิ่งอยากทำงานขึ้นไปอีก่
ใช่ ใช
สุดยอดเลยค่ะฟังมาขนาดนี้อยากรู้แล้วค่ะว่าภายในเนี่ยเขามีกิจกรรมหรือว่ามีโซนอะไรให้ดูบ้างเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณป้าเล็กพาไปเดินชมกันสักหน่อยนะคะ
ค่ะ ยินดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกิจกรรมกันนะคะ
ไปกันเลย นี่นะคะมะพร้าวสดๆจากในสวนเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ หลอดพร้อมมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
หวานมากแล้วก็ดูเนื้อสิโอ้โห เก็บมะเขือเองนะคะ ดอกอัญชันค่ะ ได้ไข่มาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาเดินเล่นในสวนของบ้านริมคลองโฮมสเตย์ค่ะ บรรยากาศดีมากๆ อุ๊ย แอบเห็นเรืออะไร เอ๊ะ นั่นสาวงามที่ไหนน่าคุ้นๆ เข้าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าใครพายเรือมาหาเรานะคะ เอ๊ะ นี่ท่านแรงงานจังหวัดสมุทรสงครามนี่นะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพาท่านขึ้นเรือก่อนดีกว่าค่ะเป็นนางงามสมุทรสงครามค่ะโอ้โห
ขอบคุณมากค่ะ
พายเรือเก่งมากๆเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวขอต้อนรับท่านแรงงานจังหวัดสมุทรสงครามกันสักเล็กน้อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
วันนี้นี่อุตส่าห์พายเรือมาหาเราเลยเหรอคะเนี่ย
ไม่ได้ค่ะมาดูวิถีชาวสวนเนี่ยขาดไม่ได้เลยต้องลงเรือพายเรือ
ค่ะ ต้องลงเรือมีโอกาสได้เดินดูที่บ้านริมคลองโฮมสเตย์แล้ว อยากบอกว่าบรรยากาศเขาเนี่ยดีมากๆ ร่มรื่นมากๆ แล้วก็ใหญ่มากๆเลยค่ะที่นี่อยากทราบว่าที่สำนักงานแรงงานจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยได้มีส่วนในการเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนกลุ่มนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ที่นี่นะคะชุมชนรอบๆเป็นผู้สูงอายุซะส่วนใหญ่นะคะแต่ก็จะมีทุกช่วงวัยแต่ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุสำนักงานแรงงานเราเองเนี่ยก็เป็นธรรมดาไม่ทำงานคนเดียวเราทำงานภายใต้5เสือแรงงานนะคะอย่างสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ดูเรื่องของหลักความปลอดภัยในการทำงานให้กับผู้สูงอายุค่ะหลักการยศาสตร์ยกของหนักอะไรที่เหมาะสมกับช่วงวัยต่างๆรวมถึงประกันสังคมเองก็มาดูเรื่องของมาตรา
ค่ะ
40 สิทธิประโยชน์ต่างๆที่ต้องดูแลแล้วก็สำนักงานแรงงานเราเองเนี่ยเข้ามาสอบถามอย่างต่อเนื่องมีโครงการต่างๆเช่นเรื่องของการค้าการขายออนไลน์ที่นี่นะคะมีสินค้าที่ปลอดสารพิษแล้วก็
ค่ะ
มีชื่อเสียงน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยส่งขายถึงต่างประเทศนะคะเพราะว่าขายออนไลน์นี่แหละรวมถึงเรื่องของแพคเกจจิ้งต่างๆความมีมาตรฐานของสินค้าเนี่ยทางสำนักพัฒนาฝีมือแรงงานของเราก็มาดูแลด้วยเราดูแลทุกอย่างด้านแรงงานนะคะแล้วก็โครงการที่เรามีจากส่วนกลางนโยบายต่างๆของรัฐบาลที่สำคัญเลยนะคะเห็นชัดเจนคือคุณภาพชีวิตของคนของชาวบ้านที่นี่ดีขึ้นทุกช่วงวัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุเป็นคนที่ตกงานกลับมาทำงานอิสระที่บ้านรู้สึกทำงานแล้วดีใจแล้วก็เห็นผลใช
ค่ะ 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 ผู้สูงอายุ แล้วก็ภูมิใจด้วยก็เรียกได้ว่าเข้ามาช่วยเหลือมาสนับสนุนตั้งแต่ต้นจนครบจบวงจรเลยนะคะในอนาคตเนี่ยคิดว่าทางสำนักงานแรงงานจังหวัดเนี่ยน่าจะเข้ามามีส่วนช่วยเหลือในเรื่องอะไรอีกบ้างไหมคะ
่ ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะการทำงานในพื้นที่เนี่ยเราทำงานต่อเนื่องตลาดออนไลน์ที่ต้องยกระดับขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าตลาดเริ่มโต
คือที่นี่เนี่ยเขาก็มีสินค้าที่ดีมีคุณภาพอยู่แล้วแต่ว่าเราก็เข้ามาช่วยเหลือให้สินค้าของเขาได้มาตรฐานแล้วก็สามารถขายออนไลน์ได้สมกับคอนเซปต์รายการของเราเลยนะคะที่กระทรวงแรงงานของเราจะเข้าไปดูแลแรงงานทุกกลุ่มครอบคลุมทุกพื้นที่จ่ริงๆค่ะ
ใช่ ใช ทุกช่วงวัยค่ะ
เดี๋ยวเราขออนุญาตเดินไปด้วยคุยไปด้วยดีกว่านะคะ
เห็นไหมคะมะพร้าวที่นี่นะคะ หวานมีความหวาน
เป็นความหวานจากน้ำตาลมะพร้าวจริงๆเลยใช่ไหม่คะ
ใช ธรรมชาติมากๆเลยค่ะ
โอ้ไม่ใส่สารเคมีด้วย
ใช่ค่ะที่เราเดินผ่านมาถ้าสังเกตดูนะคะรอบๆที่นี่มีเรื่องของผักสวนครัวด้วย
ค่ะ เรียกได้ว่าก็มีทั้งเป็นพืชผักสวนครัวแล้วก็มีพืชที่เป็นเศรษฐกิจด้วย
ใช่ค่ะ ปลูกพืชผักสวนครัวเหล่านี้เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวมาดูการปลูกวิธีการเติบโตแล้วมาเก็บผลผลิต
มาเก็บเองจากมือ
เก็บเองแล้วก็นำไปประกอบอาหารทานเป็นอาหารกลางวันบ้างอะไรบ้างนะนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวต่างชาติเนี่ยจะชื่นชอบมากเพราะว่าได้สัมผัสวิถีของธรรมชาติโดยแท้จริง
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ EP นี้ที่เราพามาสัมผัสกับบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติ นั่งฟังเสียงน้ำไหลรับลมเย็นๆ แล้วก็ยังมีกิจกรรมแน่นๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะเขากว้างมากๆ แล้วก็มีหลายโซนมากๆเลยค่ะ ที่เราพาเดินเนี่ยคือยังไม่หมดเลยนะคะ น่าจะไม่สามารถเล่าหมดได้ใน EP เดียวค่ะพูดมาขนาดนี้แน่นอนว่าจะต้องมีต่อ EP ต่อไปนะคะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าแล้วยังมีโซนไหนที่เรายังไม่ได้ไปป่วนอีก ยังมีกิจกรรมอะไรที่เรายังไม่ได้ไปทำอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ ในรายการ MOL Variety หลากหลายสาระดีจากกระทรวงแรงงานใน EP หน้าค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนสาระดีๆจากกระทรวงแรงงานด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ